ปลาทูคือชื่อย่อจากปลาสองเมือง เมืองที่ว่านี้ก็คือเมืองมหาชัยกับเมืองแม่กลองทำไมว่าเป็นตำนาน ก็บ้านไหนนนท์รวยจนคนเด็กคนชราชราก็มีสิทธิ์กินปลาทูกันทั้งนั้น กินกันตั้งแต่จำความกันได้กันเลยดีกว่า อ่าวไทยบริเวณมหาชัยกับแม่กลองถือว่า เป็นสิ่งที่ล้ำค่าเพราะตำแหน่งนี้เป็นที่อุดมไปด้วยตะกอนดินโคลนแร่ธาตุต่างๆ ที่ถูกพัดผ่านจากต้นน้ำจืด คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำเพชรบุรีมารวมที่ปากแม่น้ำแม่กลอง เกิดตะกอนฝุ่นไปไกลกว่า 30 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นสัตว์ทะเล ที่ได้รับสารอาหารในทะเลช่วงอาศัยนี้ก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันเลยทีเดียว จากแหล่งกำเนิดปลาทูตอนใต้ของไทย แล้วมาเติบโตก้นอ่าวไทยคนรุ่นเก่าเขาบอกนะ ตัวเท่าหัวไม้ขีดจะอยู่ไทยตอนล่าง แต่ตัวโตแล้ว1 ปีก็สามารถให้คนไทยตอนบนได้ลิ้มรส ปลาทูทางตอนใต้ตัวใหญ่กว่า เขาเรียกปลาทูลังคนกรุงเทพชอบกินตัวใหญ่ก็ได้ปลาลังไปกินซิ เมืองแม่กลองกับเมืองมหาชัยเหมือนบ้านพี่เมืองน้องนะ ทูนึ่งความจริงแล้วเขาหักคอไม่ใช่คอหักนะเพราะสมัยก่อนปลาทูเยอะมาก็เขาจึงต้องถนอมอาหารไว้ แต่จะทำอย่างไรเขาจึงนึ่งแต่ก็นึ่งไม่ไหวหรอกมันมากมายเหลือเกินปลาทู เขาจึงเปลี่ยนมาต้มน้ำเกลือแทนปลานึ่งจึงเป็นปลาต้ม เมื่อจะต้มได้จำนวนมากๆต่อเข่งจึงต้องเพิ่มจำนวนให้มากเข้าไว้เพราะไหนๆจะขายแล้ว ก็คงเป็นการยัดเยียดไปในตัวก็คือใช้หักคอเพื่อเลี้ยงให้แน่นเป็นวงกลมตามเข่ง มันก็เท่านี้แต่เดี๋ยวนี้เขาว่าเป็นสัญลักษณ์ ปัจจุบันอย่างที่บอกตอนต้นปลาน้อยลงเขาจึงมีปลานำเข้า จากต่างประเทศคือปากีสถานอินเดียอินโดนีเซียทำให้ปลามีลักษณะตัวใหญ่น่ากิน แต่ยังไงก็คงสู้ปลาเล็กหน้าอ่าวไทยไม่ได้